ข้าไร้เรี่ยวแรงป้องกัน ครั้งนี้ เกรงว่าคงไม่รอด
ในเวลาเดียวกับที่เสี่ยวอู่กรีดร้องออกมาการปะทะกันครั้งสุดท้ายของถังซานและปีปีตงก็เกิดขึ้นแล้วทั้งพรหมยุทธ์กระบี่และพรหมยุทธ์กระดูกไม่ได้ตายเปล่าแม้การโจมตีของเขาจะไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่ปีปีตงได้แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีอย่างสุดกำลังของสองราชทินานามพรหมยุทธ์ยังทำให้ปีปีตงเสียสมาธิถึงอย่างไรการควบคุมเคียวทั้งเก้านั้นยังต้องใช้จิตเทพและพลังเทพในการสนับสนุนเพื่อสังหารผู้แข็งแกร่งทั้งสองคนนี้ปีปีตงไม่คาดคิดว่าเมื่อถังซานถูกเคียวลากศกแทงทะลุร่างเขาจะยังคงมีพลังในการโจมตีออกมาถูกต้องในตอนที่ถังซานทำลายทูตสวรรค์เทพสุริยะนั้นเขาทุ่มสุดกำลังการเผาผลาญพลังเทพและการบาดเจ็บที่เขาได้รับจากพลังคลื่นกระแทกนั้นร้ายแรงมากแต่ปีปีตงลืมไปอย่างหนึ่งตั้งแต่ถังซานยังไม่บรรลุเป็นเทพสิ่งที่เขาแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ทักษะวิญญาณแต่เป็นพลังจิตของเขาในตอนที่เขาเพิ่งจะบรรลุเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์พลังจิตของถังซานก็อยู่เหนือปีปีตงซึ่งอยู่ในระดับ เก้าสิบเก้า ณ ขณะนั้นความสามารถที่วิญญาจารย์จะได้ครอบครองหลังจากสืบทอดตำแหน่งเทพนั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับเทพผู้ที่ทำการสืบทอดแต่ก็เกี่ยวข้องกับความสามารถขั้นพื้นฐานของเขาด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นทำไมถังซานจึงปราบเชียนเล่นเสี่ยวได้ล่ะดังนั้นหลังจากกลายเป็นเทพสมุทรพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของถังซานยังคงเป็นพลังจิตวิญญาณแห่งเทพไม่ใช่พลังเทพสมุทรของเขาก่อนหน้านี้ที่ปะทะกับเชียนเล่นเสี่ยวและถูกเคียวลากศกจนบาดเจ็บสาหัสสิ่งที่เสียไปคือพลังเทพบาดเจ็บก็เพียงแค่ร่างกายแต่พลังจิตวิญญาณแห่งเทพของถังซานนั้นถูกใช้ไปอย่างจำกัดสูญเสียไปเพียงแค่ส่วนที่ใช้ในการควบคุมพลังเทพศีรษะของเขาไม่ได้ถูกโจมตีแต่อย่างใดแสงสีทองเจิดจ้าพุ่งออกมาจากดวงตาของถังซานควบแน่นพลังจิตวิญญาณแห่งเทพที่ถังซานไม่ยั้งไว้อีกต่อไปเจตนารมณ์แห่งเทพพุ่งขึ้นถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนบวกกับที่ถังซานเห็นพรหมยุทธ์กระบี่และพรหมยุทธ์กระดูกเผชิญหน้ากับการโจมตีของปีปีตงความกังวลและความเกรี้ยวกราดในหัวใจยกระดับพลังจิตวิญญาณแห่งเทพของเขาให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกภายใต้การปะทะกันอย่างกระทันหันแม้แต่ปีปีตงจะอยู่ในสภาวะที่ได้เปรียบแต่ก็ยังประสบความสูญเสียครั้งใหญ่การปะทะกันพลังจิตวิญญาณแห่งเทพไม่ก่อให้เกิดเสียงใดๆแต่จากปฏิกิริยาของถังซานและปีปีตงจะเห็นได้ว่าการปะทะกันครั้งนี้ขมขื่นเพียงใด มันรุนแรงยิ่งกว่าตอนที่เทพสมุทรย่ำสนธยาของถังซานทำลายทูตสวรรค์เทพสุริยะของเชียนเล่นเสี่ยวเสียอีกหลังจากปีปีตงถูกแสงสีทองจากดวงตาของถังซานเข้าโจมตีราวกับว่าศีรษะของเธอถูกกระแทกอย่างแรงร่างของเธอกระเด็นถอยหลังและสั่นสะท้านอย่างรุนแรงแม้แต่ชุดเกราะเทพลากศพของเธอก็หลุดออกมากลายเป็นสีม่วงหายวับไปจู่ๆไอสีม่วงบนหัวของปีปีตงก็ระเบิดออกเสียงร้องราวกับผีข้ามควรและหมาป่าร้องโหยหวนดังขึ้นกลางอากาศร่างของปีปีตงกระโจมถอยหลังอย่างไร้สติเลือดสีม่วงทะลักออกมาจากทวารทั้งเจ็ดสภาพของถังซานย่ำแย่ยิ่งกว่าภายใต้การเผชิญหน้ากันของจิตเทพอย่างเต็มรูปแบบแม้ถังซานจะได้เปรียบจากการที่ปีปีตงเสียสมาธิแต่ท้ายที่สุดเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสวิญญาณเทพอ่อนล้าภายใต้การปะทะกันอย่างกระทันหันลูกดอกโลหิตสีทองสองดอกพุ่งออกมาจากบาดแผลที่หน้าอกและหลังของเขาชุดเกราะเทพสมุทรแตกสลายกลายเป็นจุดแสงสีทองและจางหายไปแม้แต่ตีศูนย์เทพสมุทรก็กลายเป็นกระแสแสงไหลเข้าสู่ตาตีศูนย์บนหน้าผากของเขาแสงสีทองอแลงก้าพวยพุ่งออกจากดวงตานั้นราวกับแม่น้ำไหลทะลักประกายแสงบนร่างของถังซานถูกดูดกลับไปเขาไม่อาจควบคุมร่างของตัวเองได้อีกต่อไปทำได้เพียงล่วงหล่นลงมายังทิศทางของป้อมเจียหลิงในที่สุดกระแสพลังงานสีม่วงก็พุ่งกลับไปยังหน้าผากของปีปีตงเธอฝืนลืมตาขึ้นฝืนควบคุมร่างกายของตัวเองเสียงกรีดร้องอันแหลมคมดังขึ้นกรงเล็บฟาดไปยังทิศทางของถังซานทันใดนั้นเงากรงเล็บสีม่วงก็พุ่งตัดอากาศไล่ตามไปยังร่างของถังซานแทงทะลุอกซ้ายของเขาหัวใจสีทองดวงหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศเพียงแต่มันอยู่ท่ามกลางกรงเล็บปีศาจสีม่วงไม่พี่ซานเสี่ยวซานถังซานเสียงร้องด้วยความโศกเศร้าดังขึ้นพร้อมกันทั่วทุกสารทิศเสียงของเสี่ยวอู่นิ่งหลงหลงอ้าวซือขาอาจารย์ใหญ่และถังห้าวรวมไปถึงหูเลี่ยหน้าที่กำลังกอดร่างของเชียนเล่นเสี่ยวเอาไว้ตอนนี้หูเลี่ยหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มร่างของเธอทรุดลงกับพื้นเชียนเล่นเสี่ยวก็ฟื้นขึ้นท่ามกลางเสียงร้องอันสะเทือนเลื่อนลั่นและได้เห็นภาพหัวใจของถังซานอยู่ในกรงเล็บเทพลากศพกลางอากาศแต่ไม่มีใครรู้ว่าเทพลากศพกำลังจะทำอะไรเสียงฟู่ดังขึ้นทันใดนั้นแสงสีทองสว่างพร่างพราวก็ระเบิดออกกลางอากาศร่างของถังซานกระตุกอย่างแรงและหัวใจของเขากลายเป็นประกายแสงปลิวพุ่งไปในอากาศอ้าวซือขาแผดเสียงคำรามอย่างรุนแรงรีบกลืนไส้กรอกกระจกโคนที่ทำจากเลือดของหมาหงจินอย่างรวดเร็วกระโจนขึ้นไปในอากาศขวาล่างไร้หัวใจของถังซานอ้าวซือขากล่าวขึ้นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะซานเอ๋อซานเอ๋อไม่เป็นไรนะเจ้าต้องไม่เป็นไรซานเอ๋อซานเอ๋อร่างกลางอากาศของปีปีตงสั่นอย่างรุนแรงใบหน้าสีเขียวอันน่าสะพรึงกลัวของเธอเลือดยังคงไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดอย่างไม่หยุดยั้ง แสดงให้เห็นว่าการโจมตีด้วยการทะลวงจิตวิญญาณของถังซานนั้นทำให้ปีปีตงบาดเจ็บสาหัสเพียงใดเสียงอันเยือกเย็นดังขึ้นอย่างมืดฟ้ามัวดินจักรวรรดิเทียนโตทุกคนจงฟังให้ดีข้าจะให้เวลาพวกเจ้าเตรียมตัวสามวันอีกสามวันให้หลังจักรวรรดิเทียนโตต้องประกาศยอมจำนนอย่างไร้ข้อกังขามิฉะนั้นข้าจะใช้เลือดล้างจักรวรรดิเทียนโตเสี่ยวกังสามวันนี้ข้าเห็นแก่หน้าเจ้าโน้มน้าวเสี่ยวเปิงให้ดีๆล่ะอย่าให้เขาดื้อรั้นมากนักพลังแห่งเทพนั้นไม่มีใครต้านทานได้ปีปีตงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาภายใต้แสงสีม่วงวูบไหวเธอก็หายวับไปและกลับเข้าสู่กองทัพฝ่ายจักรวรรดิวิญญาณยุทธเชียนเล่นเสี่ยวและหูเลี่ยนาก็หายไปพร้อมกันในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทหารฝ่ายจักรวรรดิวิญญาณยุทธหรือจักรวรรดิเทียนโตยังไม่ทันมีเวลาตั้งตัวการต่อสู้ดำเนินไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้สองฝ่ายต้องตกใจอ้าวซือขาอุ้มถังซานล่อนลงจากฟ้านิ่งหลงหลงรีบพุ่งเข้ามาถังห้าวกลับมาด้านบนกำแพงเมืองอีกครั้งทุกคนลายล้อมรอบถังซานที่อยู่ตรงกลางพี่เสียวอู่กรีดร้องออกมารีบพุ่งเข้ามาอยู่ข้างถังซานทันทีบาดแผลของถังซานนั้นน่ากลัวมากหน้าอกด้านซ้ายของเขามีรูโหว่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือหน้าอกด้านขวาเป็นโพรงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งฟุตกล้ามเนื้อเส้นลมปานและกระดูกสีทองโผล่ออกมาด้านนอกเลือดราวกับถูกสูบออกมาและแข็งตัวอยู่รอบบาดแผลใบหน้าของถังซานปราศจากซึ่งสีเลือดและยิ่งปราศจากลมหายใจแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ร่างของเขาเย็นเหยียบปราศจากความอบอุ่นบรรยากาศอันโศกเศร้าแผ่ไปทั่วป้อมเจียหลิงในทันทีเสี่ยวเปิงตกตะลึงไปแล้วเขาทรุดตัวคุกเข่าอยู่ข้างถังซานอาจารย์ถังห้าวและอาจารย์ใหญ่ต่างก็ตกตะลึงเมื่อเวลาหนึ่งก้านธูปก่อนหน้านี้ลูกชายของพวกเขายังเป็นเทพสมุทรผู้สง่างามอยู่เลยแต่ตอนนี้ได้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณอันเย็นเหยียบไปแล้วไม่มีใครรับความจริงนี้ได้นิ่งเฟิงจื้อเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติดูเหมือนจะแก่ลงไปสิบปีในพริบตาเขาเดินโซซัดโซเซออกจากป้อมเจียหลิงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บรวบรวมพวกเขาได้ทั้งหมดแต่เขายังต้องการรวบรวมเศษชิ้นส่วนร่างกายของพรหมยุทธ์กระบี่และพรหมยุทธ์กระดูกด้วยตัวเองนิ่งเฟิงจื้อกล่าวขึ้นท่านอาเจียนท่านอากูพวกเรากลับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติกันเถอะเสี่ยวอู่ตะโกนขึ้นพี่พี่เจ้าทิ้งข้าไปแบบนี้ได้ยังไง พี่เจ้าห้ามตายนะเสี่ยวอู่คร่ำครวญจนเสียงแหบแห้งแต่ตอนนี้ถังซานตอบเธอไม่ได้อีกแล้วเสี่ยวอู่กล่าวขึ้นพี่เจ้าสัญญากับข้าแล้วไงเจ้าสัญญากับข้าแล้วว่าเจ้าจะมาสู่ขอข้าเป็นภรรยาเจ้ายังบอกด้วยว่าจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ข้าเจ้ายังไม่ทำตามสัญญาเลยเจ้าจะตายได้ยังไงข้าขอร้องล่ะเจ้าฟื้นขึ้นมาเถอะเจ้าฟื้นขึ้นมาเถอะนะไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรขอเพียงเจ้าฟื้นขึ้นมาข้าก็ยินดีพี่แม้แต่ลูกผู้ชายอย่างอ้าวซือขาในเวลานี้ก็น้ำตานองหน้าอ้าวซือขากล่าวขึ้นซานเอ๋อนี่ไม่ใช่เจ้าอย่าหลอกพี่สิซานเอ๋อพวกเราตกลงกันไว้แล้วไงซานเอ๋อหลังจากสงครามสิ้นสุดลงพวกเราเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์จะท่องเที่ยวไปทั่วดินแดนโต้หลัวพวกเรายังไม่ได้ไปอีกตั้งหลายที่เจ้าเคยบอกพี่ไม่ใช่หรือว่าอยากไปเที่ยวดินแดนเหนือสุดที่พี่เคยไปเจ้าจำได้ไหมเจ้าจำไม่ได้แล้วเหรอพี่จะพาเจ้าไปเจ้ารีบตื่นขึ้นมาเร็วพี่ยังมีไส้กรอกอีกเยอะเลยไส้กรอกเยอะแยะเลยไส้กรอกนอนคิดตั้นไส้กรอกซานเอ๋อเจ้าฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้พี่จะพาเจ้าไปเที่ยวเสียงดังตุบตับอาจารย์ใหญ่ทรุดตัวลงไปกองกับพื้นเขาพึมพำกับตัวเองหรือสวรรค์จะลิขิตให้ข้ามีชีวิตที่โดดเดี่ยวทำไมญาติของข้าล้วนต้องประสบเหตุไม่คาดฝันแม้แต่เทพก็ยังไม่เว้นเสี่ยวซานทั้งหมดนี้ต้องโทษข้าต้องโทษข้าข้าไม่ควรรับเป็นพ่อของเสี่ยวซานข้าไม่ควรข้าสมควรตายทำไมไม่ให้ข้าตายเสี่ยวซานเจ้าไม่น่าช่วยข้าเลยข้ายอมตายเสียดีกว่าข้าไม่ได้ยินดีที่จะให้คนหัวงอกส่งคนหัวดำเสี่ยวซานเสี่ยวกังไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าอย่าทำให้ข้าตกใจสิเสี่ยวกังเสี่ยวกังเสี่ยวกังไม่ได้เป็นเช่นนั้นหลิวเอ้อหลงพุ่งเข้ามากอดอาจารย์ใหญ่ไว้แน่นถังห้าวฝ่าฝูงชนเข้ามาหาถังซานเขาไม่ได้ร้องไห้พูดได้ว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไม่หลั่งน้ำตาแต่ดวงตาทั้งคู่ของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดอย่างสิ้นเชิงเมื่อมองไปยังเสี่ยวอู่ที่ซบอยู่ในอ้อมแขนของถังซานในสายตาของถังห้าวไม่มีสง่าราศีของพรหมยุทธ์ห้าวเทียนอีกต่อไปแล้วถังห้าวกล่าวขึ้นเสี่ยวซานเจ้ายังจำได้ไหมวันเวลาที่เจ้าอยู่กับพ่อที่หมู่บ้านเซิ่งหุนในตอนนั้นวันๆพ่อเอาแต่ดื่มเหล้าเจ้าเป็นคนคอยดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพ่ออยู่ทุกวันเจ้าเป็นลูกที่ดีแต่พ่อไม่ใช่พ่อที่ดีเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนมีสาเหตุมาจากพ่อพ่อไม่เคยทำหน้าที่ในฐานะพ่อเลยสักครั้งเดิมทีพ่อยังคิดว่ารอให้สงครามจบลงข้าจะชดเชยให้เจ้าและแม่ของเจ้าดูเหมือนว่าตอนนี้พ่อคงทำไม่ได้แล้วแม่ของเจ้าไม่อยากเห็นสงครามจึงกลับไปที่เมืองเทียนโตแล้วพ่อไม่มีหน้าจะไปพบนางอีกแล้วบนเส้นทางสายนรกเจ้าเดินช้าลงสักหน่อยรอพ่อด้วยไม่นานพ่อจะตามเจ้าไปพูดจบถังห้าวก็ลุกพรวดหันหลังเดินออกไปด้านนอกอ้าวซือขาลุกพรวดเข้ามากอดเอวของถังห้าวอ้าวซือขากล่าวขึ้นท่านลุงท่านไปไม่ได้ท่านไปไม่ได้นะท่านลุงถังห้าวที่ถูกกอดเอาไว้หยุดฝีเท้าลงตอนนี้ ฤทธิ์ของไส้กรอกกระจกโคนของอ้าวซือขายังคงอยู่พลังระดับราชชินนามพรหมยุทธ์ก็ยังคงทรงพลังอยู่ถังห้าวกล่าวขึ้นปล่อยข้าในบรรดาพวกเจ้าใครที่สามารถกลับไปเมืองเทียนโตได้ช่วยบอกอาอินด้วยว่าถังห้าวไม่มีหน้าจะไปพบนางได้อีกต่อไปแล้วให้นางกลับไปยังป่าซิงโตเสียเถอะชั่วชีวิตนี้ถังห้าวไม่เคยทำอะไรเพื่อลูกชายของตัวเองตอนนี้ลูกชายถูกคนอื่นฆ่าตายไปแล้วพ่ออย่างข้ายังต้องหดหัวอยู่อีกเหรอพวกเจ้าใครก็อย่ามาห้ามข้าใครก็ห้ามข้าไม่ได้ตายในสนามรบยังดีกว่านั่งรอวันตายร่างของถังห้าวเปล่งประกายออร่าที่พิเศษมากทุกคนล้วนไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับเขาตรงๆอ้าวซือขาต้องปล่อยมืออย่างช่วยไม่ได้เมื่อถังห้าวเพิ่งจะก้าวเท้าออกไปจู่ๆเสียงอันหนักแน่นของอาจารย์ใหญ่ก็ดังขึ้นเดี๋ยวก่อนเสี่ยวซานไม่ได้มีเจ้าเป็นพ่อเพียงคนเดียวยังมีข้าอีกด้วยไปแก้แค้นให้ลูกชายจะขาดข้าไปได้ยังไงต่อให้แก้แค้นไม่สำเร็จก็ต้องตามลูกชายของข้าไปด้วยอีกสามวันจากนี้พวกเขาจะปล่อยพวกเราไปงั้นหรือตายในสนามรบถังห้าวงั้นก็ให้พวกเราตายพร้อมกันในสนามรบหลิวเอ้อหลงไม่ได้ยับยั้งอาจารย์ใหญ่เพียงแค่จูงมือของเขาไว้หลิวเอ้อหลงกล่าวขึ้นเสี่ยวกังบนเส้นทางสายนรกพาข้าไปด้วยข้าจะไปกับพวกเจ้าด้วยเสียงดังขึ้นเสี่ยวเปิงชักกระบี่ยาวของเขาออกมาหันมองไปทางจอมพลเกอหลงเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นท่านจอมพลหลังจากข้าไปแล้วป้อมเจียหลิงยกให้เป็นของท่านแล้วอีกสามวันจากนี้เจ้าจงนำทหารของพวกเราไปยอมจำนนกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธแล้วก็ห้ามปรามเหล่าแม่ทัพของพวกเราอย่าได้ต่อต้านอีกจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นฝ่าบาทนี่ท่านจะทำอะไรจอมพลเกอหลงตกใจมากรีบคว้าแขนของเสี่ยวเปิงเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นนี่คือคำสั่งนี่คือเจตจำนงของข้าเจ้าคิดจะต่อต้านหรือไงจอมพลเกอหลงอึ้งไปแต่เขายังคงไม่ปล่อยมือจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นกระหม่อมมิกล้าแต่ตราบใดที่กระหม่อมยังมีชีวิตอยู่ก็มิอาจเห็นฝ่าบาทเอาชีวิตไปทิ้งได้เสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นอาจารย์ได้สละชีพเพื่อจักรวรรดิของเราไปแล้วไม่ว่าจะในฐานะจักรพรรดิหรือในฐานะลูกศิษย์ของอาจารย์ข้าไม่อาจหนีเอาตัวรอดข้าเป็นถึงจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิเทียนโตแม้ข้าจะขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานแต่ในฐานะจักรพรรดิข้าก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบข้าเป็นคนสั่งให้เริ่มสงครามครั้งนี้เผชิญหน้ากับเทพสององค์พวกเราไม่มีทางได้ชัยชนะอีกต่อไปเมื่อเป็นเช่นนี้ยิ่งต่อต้านก็หลังแต่จะสูญเสียมากขึ้นข้าไม่อาจเห็นเหล่าแม่ทัพและปวงชนของข้าต้องตายเปล่าดังนั้นข้าจึงให้เจ้านำทุกคนไปยอมจำนนและรักษาประกายความหวังสุดท้ายของเราเอาไว้ ไม่ว่าใครก็สามารถยอมจำนนได้เสี่ยวเปิงทำไม่ได้เสี่ยวเปิงไม่อาจผิดต่อบรรพบุรุษไม่อาจผิดต่ออดีตจักรพรรดิเสี่ยวเปิงเป็นคนสุดท้ายของตระกูลเสี่ยวที่ยังเหลืออยู่ท่านจอมพลท่านก็อย่าห้ามข้าเลยอีกเดี๋ยวเมื่อข้าเดินออกจากป้อมเจียหลิงขอให้ท่านโปรดนำแม่ทัพทุกคนในกองทัพของเราดูไว้ให้ดีข้าหวังเพียงแค่การตายของข้าจะทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังไว้ในใจของทุกคนข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งจักรวรรดิเทียนโตของพวกเราจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นฝ่าบาทแม่ทัพทุกคนคุกเข่าลงดวงตาของพวกเขาแดงก่ำไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสี่ยวเปิงพิชิตใจของพวกเขาในฐานะจักรพรรดิได้อย่างสมบูรณ์จอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นกระหม่อมเต็มใจที่จะอยู่และตายไปพร้อมกับฝ่าบาทจักรวรรดิเทียนโตไม่มีทหารขี้ขลาดจอมพลเกอหลงคุกเข่าลงกับพื้นฝ่าบาทหากฝ่าบาทยืนการที่จะไปขอฝ่าบาทโปรดมอบภารกิจการยอมจำนนให้กับผู้อื่นขอให้กระหม่อมได้ตามไปรับใช้ฝ่าบาทฝ่าบาทโปรดมีรับคำสั่งเถอะพวกเรามีทหารกล้านับล้านไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครก็ช่างพวกเราก็เอาชนะได้เหมือนกันยอมตายดีกว่ายอมจำนนเสียงคำรามดังขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราดแม้แต่ค่ายของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ไกลออกไปนอกกำแพงเมืองยังได้ยินตอนนี้ในค่ายของจักรวรรดิวิญญาณยุทธปีปีตงมือหนึ่งจับเชนเล่นเสี่ยวอีกมือหนึ่งจับหูเลียหน้ากับสู่กระโจมชั่วคราวเมื่อได้ยินเสียงที่ดังมาจากป้อมเจียหลิงใบหน้าอันน่าสะพรึงกลัวของปีปีตงก็เผยร่องรอยของการเหยียดหยามปีปีตงกล่าวขึ้นยอมตายดีกว่ายอมจำนนเช่นนั้นอีกสามวันนับจากนี้ข้าจะใช้เลือดล้างป้อมเจียหลิงพูดจบเธอจึงวางเชนเล่นเสี่ยวและหูเลี่ยหน้าลงกับพื้นหูเลี่ยหน้ากล่าวขึ้นอาจารย์ท่านฆ่าเขาแล้วจริงๆเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นหรือแม้แต่อยู่ต่อหน้าลูกสาวของตนเองใบหน้าของปีปีตงมีแต่ความเยือกเย็นมีเพียงอยู่ต่อหน้าหูเลี่ยหน้าใบหน้าของปีปีตงจึงมีความอ่อนโยนขึ้นมาบ้างปีปีตงกล่าวขึ้นนาน่าข้ารู้ว่าเจ้าชอบเขาแต่เจ้าน่าจะรู้ว่าระหว่างเจ้ากับเขามันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องถังซานเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากแม้แต่ข้าก็ยังไม่อาจเทียบได้แต่ตอนนี้เขาได้ตายไปแล้วเจ้าต้องยอมรับความจริงอาจารย์จำเป็นต้องฆ่าเขาไม่เช่นนั้นผู้ที่ต้องพินาศจะเป็นจักรวรรดิวิญญาณยุทธของพวกเราที่ข้าทำเช่นนี้ก็เพื่อหยุดความคิดของเจ้าจิตวิญญาณแห่งเทพของถังซานปะทะกับข้าร่างของเขาก็ถูกข้าทำลายบวกกับหัวใจแตกสลายต่อให้เขาเป็นเทพก็ต้องตายอย่างแน่นอนตอนนี้ดูสิว่าใครจะหยุดยั้งการรวบรวมดินแดนของข้าได้หากเจ้าไม่ฆ่าเขาเสียตั้งแต่ตอนนี้บางทีผู้ที่จะหยุดยั้งการรวบรวมดินแดนของเจ้าอาจจะเป็นข้าก็ได้เสียงอันเยือกเย็นของเชนเล่นเสี่ยวดังขึ้นข้างหูปีปีตงปีปีตงขมวดคิ้ว หันกลับไปมองลูกสาวที่ไม่เคยใกล้ชิดกับเธอเลยเชียนเล่นเสี่ยวแววตาดื้อรั้นกัดริมฝีปากไว้แน่นมองไปยังปีปีตงดวงตาของเธอมีเพียงความเครียดแค้นชิงชังปีปีตงกล่าวขึ้นเจ้าเจ้าจะหยุดยั้งข้าคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีความทะเยอทะยานมากเพียงนี้เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นฮึมทะเยอทะยานใช่ข้าทะเยอทะยานแต่สำหรับข้าในตอนนี้มันไม่สำคัญอีกแล้วที่สำคัญก็คือสิ่งที่เจ้าต้องการจะทำข้าจะหยุดยั้งมันอย่างแน่นอนอีกอย่างมีบางเรื่องที่เจ้าอาจไม่รู้ถังซานเป็นชายเพียงคนเดียวในชีวิตที่ข้าเคยชอบปีปีตงกล่าวขึ้นเจ้าก็ชอบเขาดวงตาของเชียนเล่นเสี่ยวผ้ามัวในเสี้ยววินาทีที่หัวใจของถังซานถูกปีปีตงบทขยี้นั่นเองจู่ๆเชียนเล่นเสี่ยวก็รู้สึกว่าหน้าอกของเธอว่างเปล่าราวกับว่าสิ่งที่แตกสลายไปไม่ใช่หัวใจของถังซานแต่เป็นหัวใจของเธอความเกลียดชังที่เชียนเล่นเสี่ยวมีต่อถังซานนั้นจางหายไปพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายของถังซานมีเพียงความว่างเปล่าและขมขื่นอย่างไม่รู้จบเชียนเล่นเสี่ยวเพิ่งจะรู้ตัวว่าที่แท้เธอรักคนผู้นั้นมากถึงเพียงใดแม้ว่าใจของคนผู้นั้นจะมองเธอเป็นศัตรูมาโดยตลอดแต่เธอก็ยังคงรักเขาอยู่เช่นนั้นแม้ว่าเชียนเล่นเสี่ยวคิดที่จะทำลายถังซานมามากกว่าหนึ่งครั้งแต่เมื่อถังซานตายลงแล้วจริงๆใจของเชียนเล่นเสี่ยวเจ็บปวดจนไม่อยากหายใจเชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเขาต้องตายด้วยน้ำมือของข้าแต่เพียงผู้เดียวแต่เจ้ากับฆ่าเขาปีปีตงเจ้าก็ฆ่าข้าเสียเถอะไม่เช่นนั้นวันหน้าข้าจะกลายเป็นศัตรูของเจ้าอย่างแน่นอนเชียนเล่นเสี่ยวฝืนกัดฟันพูดคำเหล่านี้ออกมาน้ำตาของเธอก็ไหลอาบแก้มไม่อาจกั้นไว้ได้อีกต่อไปสีหน้าของปีปีตงเปลี่ยนไปทันทีมือขวาของเธอเงื้อมขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ตบลงมาปีปีตงกล่าวขึ้นคิดจะต่อกรกับข้าฟื้นฟูแขนซ้ายของเจ้าก่อนเถอะค่อยมาว่ากันอาศัยความสามารถของเจ้าในตอนนี้ต่อกรกับข้าได้งั้นหรือเทพลากศกเป็นถึงหนึ่งในสองของเทพแห่งการสังหารมีผลในการยับยั้งเทพองค์อื่นๆแม้แต่ถังซานในสถานะเฟื่องฟูที่สุดก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้านับประสาอะไรกับเจ้าพูดจบปีปีตงก็เหลือบมองลูกสาวอย่างเย็นชาและเดินออกจากกระโจมโดยไม่หันหลังกลับมามองด้านบนกำแพงป้อมเจียหลิงในตอนที่ทุกคนกระตือรือร้นและวางแผนที่จะออกจากป้อมเจียหลิงพรหมยุทธพิษตูกูปอผู้เฝ้ามองร่างของถังซานอย่างเงียบๆมาตลอดก็เอ่ยขึ้นฝ่าบาทพูดถูกอย่าเสียสละอย่างไร้ความหมายต่อให้คนของเรามากกว่านี้เป็นเท่าตัวก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆแก่ปีปีตงได้คำพูดของพรหมยุทธพิษทำให้สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เขาใบหน้าของตูกูปอ สุขุมแต่คนที่คุ้นเคยกับเขาย่อมรู้ดีว่าทุกครั้งที่เขามีสีหน้าท่าทางเช่นนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาไม่อาจสงบใจลงได้ตูกูป๋อกล่าวขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นเทพความสามารถในการใช้พิษของปีปีตงก็เหนือกว่าข้าแล้วตอนนี้นางกลายเป็นเทพทักษะเช่นนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นและมีโอกาสน้อยที่จะเกิดสถานการณ์ที่ควบคุมพิษไม่ได้เหมือนของข้าที่นางพูดว่าจะใช้เลือดล้างจักรวรรดิเทียนโตย่อมไม่ใช่คำลวงหากพวกเจ้าไม่อยากให้เหล่าทหารต้องเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆจะหยุดความคิดที่จะเอาชีวิตเข้าไปแลกเพราะพวกเจ้าไม่มีโอกาสที่จะโผล่ออกไปอยู่หน้ากองทัพของจักรวรรดิวิญญาณยุทธด้วยซ้ำคำพูดของตูกูปอโน้มน้าวใจอย่างปฏิเสธไม่ได้เขาค่อยๆเดินมาข้างเสี่ยวเปิงจากนั้นหันไปมองอาจารย์ใหญ่และถังห้าวตูกูปอกล่าวขึ้นอาจารย์ใหญ่ห้าวเทียนพวกเราไปกันเถอะข้าก็อยากทำบางอย่างเพื่อปีศาจน้อยในเมื่อตัดสินใจแล้วเช่นนั้นพวกเราไปด้วยกันอ้าวซือขาเดินออกมาด้านหน้าและกล่าวขึ้นซานเอ๋อเป็นน้องชายของข้าลูกพี่ใต้ไม่อยู่ข้าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ข้าย่อมต้องไปด้วยอย่างแน่นอนเสี่ยวอ้าวหลงหลงฟังข้านะเจ้าต้องอยู่ที่นี่เจ้ามีโอกาสที่จะเป็นเทพหลงหลงเจ้าฟังนะการแก้แค้นให้พวกเราในวันข้างหน้าต้องพึ่งเจ้าแล้วนะนิ่งหลงหลงกล่าวขึ้นไม่ไม่แล้วเจ้าไม่มีโอกาสเป็นเทพหรือไงทุกคนอย่าเพิ่งวู่วามพวกเราลองคิดหาวิธีอื่นดูยังมีวิธีอะไรอีกฝ่ายตรงข้ามมีเทพถึงสององค์พวกเราเป็นเพียงแค่มนุษย์จะไปทำอะไรได้อ้าวซือขากล่าวขึ้นหลงหลงข้าเป็นลูกผู้ชายก็เหมือนตอนที่ข้าเดินทางไปดินแดนทางเหนือเพื่อเจ้าไงล่ะตอนนี้เพื่อซานเอ๋อข้าก็ถอยไม่ได้ถ้าหากในอนาคตพวกเราตกนรกพวกเราจะมีหน้าไปเจอซานเอ๋อได้ยังไงจะมีหน้าไปเจอลูกพี่ใต้ได้ยังไงถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วข้ามีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่ต่อมีเสียวอู่คอยดูแลร่างของพี่ซานก็พอแล้วเจ้าไม่กลัวตายแล้วข้ากลัวตายหรือไงล่ะข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าก็พอแล้วพูดไปพางนิ่งหลงหลงก็กุมมืออ้าวซือขาไว้แน่นท่าทางของเธอบอกกับอ้าวซือขาแล้วว่าไม่มีพื้นที่สำหรับการเจรจาอีกต่อไปถังห้าวและอาจารย์ใหญ่เป็นคนแรกที่ก้าวออกจากกำแพงเมืองตามด้วยเสี่ยวเปิงจอมพลเกอหลงพรหมยุทธพิษและคนอื่นๆในตอนที่อ้าวซือขาและนิ่งหลงหลงกำลังเตรียมที่จะตามออกมาทันใดนั้นร่างของพวกเขาก็สั่นพร้อมกันสายตาของทั้งคู่มองไปยังมือที่กุมไว้โดยไม่ได้นัดหมายตอนนี้มือของอ้าวซือขากลายเป็นสีขาวจางๆส่วนมือของนิ่งหลงหลงมีแสงเก้าสี ล้อมรอบแสงสีขาวและแสงเก้าสีกำลังส่องแสงหมุนรอบฝ่ามือทั้งสองอย่างช้าๆดวงตาของทั้งสองตกตะลึงพร้อมกันทั้งคู่หยุดฝีเท้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายมองหน้ากันและกันด้วยความไม่อยากจะเชื่อเดี๋ยวก่อนมีทางช่วยพิซานแล้วคำง่ายเพียงห้าคำราวกับหยุดเวลาป้อมเจียหลิงเอาไว้สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปทันทีช่วงเวลาต่อมาทันทีที่ถังห้าวหันหลังกลับมาเขาก็พุ่งไปข้างหน้าของทั้งคู่และขวาไหล่ของอ้าวซือขาอย่างแรงถังห้าวกล่าวขึ้นพวกเจ้าว่าอะไรนะฮะมีทางช่วยเสี่ยวซานแล้วเหรออ้าวซือขากล่าวขึ้นท่านลุงดูนี่พูดไปพวกเขาก็ชูมือที่กุมกันไว้แน่นขึ้นมามีวิธีช่วยซานเอ๋อแล้วพวกเรามีวิธีชุบชีวิตเขาแล้วอาจารย์ใหญ่และคนอื่นๆก็กลับเข้ามาแล้วเสี่ยวอ้าวช่วยยังไงฮะพวกเจ้ามีวิธีอะไรรีบบอกมาเร็วอ้าวซือขาพูดด้วยความตื่นเต้นตอนที่พวกเรากลับมาจากเกาะเทพสมุทรพวกเราก็กระโจนเข้าสู่สนามรบโดยทันทียังไม่ทันที่จะแสดงให้พวกท่านเห็นทักษะวิญญาณสุดท้ายที่พวกเราได้รับท่านยังจำได้ไหมอาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นใช่ข้าจำได้ว่าวงแหวนวิญญาณวงสุดท้ายของพวกเจ้าคือระดับแสนปีแต่นี่มันเกี่ยวกับเสี่ยวซานยังไงอ้าวซือขากล่าวขึ้นตามปกติแล้ววงแหวนวิญญาณแสนปีควรจะมีสองทักษะวิญญาณทักษะวิญญาณที่เก้าของข้าคือไส้กรอกครึ่งเพชรและทักษะวิญญาณของหลงหลงมีเพียงแสงศักดิ์สิทธิ์เก้าสมบัติไร้พ่ายทักษะวิญญาณแสนปีของพวกเราปรากฏขึ้นเพียงทักษะเดียวแต่เมื่อกี้ที่พวกเราจับมือกันไว้แน่นก็ปรากฏทักษะวิญญาณแสนปีทักษะที่สองขึ้นมาและยังเป็นทักษะวิญญาณที่พวกเราต้องใช้รวมกันอาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นเสี่ยวอ้าวนี่เจ้าจะบอกว่าเจ้ากับหลงหลงมีการหลอมรวมทักษะวิญญาณแสนปีอย่างนั้นเหรือความสามารถในการหลอมรวมวิญญาณที่เกิดจากทักษะวิญญาณอ้าวซือขาตอบกลับถูกต้องถังห้าวถามอย่างใจจดใจจ่อพวกเจ้ากำลังบอกว่าความสามารถในการหลอมรวมวิญญาณของพวกเจ้าทำให้เสี่ยวซานฟื้นคืนชีพได้เสี่ยวอ้าวตอบกลับใช่ถังห้าวกล่าวขึ้นแล้วจะรออะไรล่ะเริ่มเลยเถอะอาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นอย่าเพิ่งถังห้าวเจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนจะทำที่นี่ไม่ได้พวกเรารีบกลับไปที่ห้องโถงผู้บัญชาการเสียก่อนถังห้าวตอบกลับอืมเจ้าดูสิข้าเลอะเลือนไปแล้วถูกต้องพวกเรารีบกลับไปที่ห้องโถงผู้บัญชาการเสียก่อนค่อยว่ากันเสี่ยวอู่อุ้มร่างของถังซานขึ้นมาไม่กี่ก้าวก็พุ่งไปยังด้านหน้าของนิ่งหลงหลงและอ้าวซือคาเสี่ยวอู่กล่าวขึ้นพวกเราไปกันเถอะอืมด้วยความหวังที่ลุกโชนขึ้นเสี่ยวอู่ก็แข็งแกร่งขึ้นเดิมทีร่างของเธอก็สูงยาวอยู่แล้วอุ้มถังซานก็ดูไม่แปลกเท่าไหร่เธอเป็นคนแรกที่ทะยานเข้าสู่ด้านในป้อมเจียหลิงถังห้าวอาจารย์ใหญ่หลิวเอ้อหลงฟู่หลันเต๋ออ้าวซือคาเสี่ยวเปิงและคนอื่นๆรีบตามมาแต่นิ่งหลงหลงชะลอฝีเท้าหันมองไปยังพ่อของตนที่อยู่นอกเมืองซึ่งยังคงเก็บกระดูกของพรหมยุทธ์กระบี่และพรหมยุทธ์กระดูกน้ำตาไหลอาบแก้มเธอพูดอยู่ในใจ ข้าขอโทษท่านปู่เจี้ยนท่านปู่กูหลงหลงไม่อาจรวบรวมร่างของพวกท่านได้หากพวกเราชุบชีวิตพิสารได้แล้วหลงหลงยังอยู่หลงหลงจากกตัญญูต่อพวกท่านนิ่งหลงหลงหันกลับมาอย่างรวดเร็วเธออดทนต่อความเศร้าอย่างสุดซึ้งอยู่ภายในใจของเธอรีบตามทุกคนออกไปอย่างรวดเร็วจอมพลเกอหลงออกประกาศต่อสู้อย่างสุดชีวิตทันทีหลังจากที่ทุกคนไปชุบชีวิตถังซานจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นการยอมจำนนหมายถึงการยอมเป็นทาสเพื่อคนรุ่นหลังของจักรวรรดิเทียนโตเพื่อครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังในฐานะลูกชายแห่งจักรวรรดิเทียนโตพวกเราจะถอยไม่ได้เด็ดขาดมีเพียงความสามัคคีเท่านั้นเราจึงจะสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ท่านเทพสมุทรยังไม่ตายเพียงแค่บาดเจ็บสาหัสเหล่าทหารผู้กล้าทั้งหลายเพื่อวีรบุรุษของพวกเราข้าขอให้ทหารทุกคนของจักรวรรดิเทียนโตสวดภาวนาให้ท่านเทพสมุทรของเราอธิษฐานขอให้ท่านนำพาพวกเรากำราบศัตรูอีกครั้งคำพูดของจอมพลเกอหลงถ่ายทอดไปยังโสตประสาทของทหารเทียนโตทุกคนในเวลานี้กองทัพเทียนโตเต็มไปด้วยความสามัคคีที่โถงกลางเครื่องเรือนทั้งหมดถูกย้ายออกไปแล้วเสี่ยวอู่อุ้มร่างของถังซานอยู่ตรงกลางนิ่งหลงหลงและอ้าวซือคายืนขนาบอยู่สองข้างคนอื่นๆยืนห่างออกไปรอบนอกเพื่อให้พวกเขามีพื้นที่มากที่สุดตอนนี้ท่าทางของทุกคนดูเป็นกังวลและเคร่งขรึมหากถังซานฟื้นคืนกลับมาได้ทุกอย่างยังมีโอกาสแต่หากถังซานตายลงไปเช่นนี้ไม่เพียงแต่จักรวรรดิเทียนโตจะดับสูญแม้แต่จักรวรรดิซิงหลัวก็ไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมมือแห่งความชั่วร้ายไปได้ถึงเวลานั้นทั้งแผ่นดินก็จะกลายเป็นของปีปีตงอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะมองจากมุมมองของครอบครัวมิตรภาพหรือจากมุมมองของทั่วทั้งแผ่นดินทุกคนต่างสวดภาวนาให้ถังซานอยู่ภายในใจขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ